วันนี้เป็นวันแรกที่ปรับขึ้นราคา บีทีเอส สายสีเขียวส่วนต่อขยายจาก สิบห้า บาทตลอดสายนะคะ มาเป็น สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาท ผู้โดยสารส่วนใหญ่พบว่ายังไม่รู้นะคะว่ามีการปรับขึ้นราคา วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสำรวจการใช้บริการของประชาชนวันแรกค่ะ โดยการปรับราคาค่าโดยสารใหม่ของ บีทีเอส ส่วนต่อขยายสายสีเขียว ตามประกาศของกรุงเทพมหานคร เปลี่ยนจากราคาคงที่ สิบห้า บาทตลอดสายเป็นมาคิดตามระยะทางเริ่มต้น สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาท โดยพบว่าส่วนมากก็ไม่ทราบนะคะว่ามีการปรับขึ้นราคา มีเจ้าหน้าที่ บีทีเอส คอยแจ้งการปรับราคาและประกาศให้ทราบเป็นระยะ นอกจากนี้ยังติดป้ายแสดงอัตราค่าโดยสารใหม่ไว้ในบริเวณสถานีด้วย มีครอบครัวนี้นะคะ สี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคน บอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ ปกติก็จะใช้บริการ บีทีเอส เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์การเดินทางระยะใกล้ๆที่มีการใช้บริการกัน แล้ววันนี้เสียค่าโดยสารเพิ่มจากเดิม สิบห้า บาทเป็น สิบเจ็ด บาทก็ยังสามารถจ่ายได้ โดยสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้โดยสารที่ทราบว่าจะมีการขึ้นราคาจะเป็นผู้โดยสารที่ใช้บริการ บีทีเอส เป็นประจำค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณจีรนันท์ที่เดินทางด้วย บีทีเอส จากสำโรงไปอโศก ส่งลูกไปโรงเรียนทุกวันต้องจ่ายเพิ่มเติมนะคะ จากเดิม สิบห้า บาทเป็น ยี่สิบเก้า บาท เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว เธอก็ยอมรับว่ากระทบมาก เพราะว่าต้องใช้เดินทางทุกวันค่ะ แม้ว่าตัวบัตรรายเดือน เอ่อ จะใช้เป็นบัตรรายเดือนนะคะ ก็ยังแพงอยู่ดี ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ต้องส่งลูกไปเรียนพิเศษ ดังนั้นเธอบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีมาตรการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายณส่วนนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เออว่าวันนี้จะต้องขึ้นราคาแล้วกระทบเราไหมคะ
กระทบค่ะ กระทบ ขึ้น ขึ้นที่ ขึ้นเยอะเหมือนกันน่ะค่ะ
ปกติเท่าไรแล้ววันนี้ขึ้นมาอีกเป็นเท่าไรคะ
ขึ้นเป็นเกือบเท่าตัวค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะเพราะว่าจากสิบห้า
เดินทางยังไง
บาท อย่างเงี้ยค่ะ จาก สิบห้า บาท จากอ่อนนุชไปถึงสำโรงอะค่ะ ขึ้นก็เป็นครึ่งของครึ่งเลยค่ะ ก็ยี่สิบเก้า
คือ
บาท
วันนี้จ่ายยี่สิบเก้าบาท
ครึ่งหนึ่ง ใช่ค่ะ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ปกติเรามีบัตรส่วนลดหรือบัตรรายเดือนบัตรอะไรอย่างงี้ด้วย
บัตรมีค่ะ เพราะว่าต้องนั่งทุกวัน
อืม
บางทีก็ไปอโศกอะค่ะ ไปส่งลูกชาย
อืม
แล้วก็กลับมาทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะๆแล้วพอมันขึ้นเท่าตัวแบบเนี้ยต้องปรับตัวยังไงบ้างอะคะจะต้อง
ก็ยังคิด ต้องคิดก่อนน่ะค่ะว่าจะไปเส้นทางไหนดีเพราะว่ามันขึ้น
อา
ขึ้นเยอะเหมือนกันน่ะค่ะกระโดดเลย
อาจจะต้องวางแผนหาเส้นทางอื่นรองรับ
ใช่ใช่ค่ะ ขึ้นเยอะค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขายังลดต่อหรือว่าอยากให้มีส่วนลดเพิ่มหรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติม
อยากให้มีแบบส่วนลดโพรโมชัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนทำงานน่ะค่ะ
อืม
สำหรับการปรับขึ้นค่าโดยสารจากเดิมจัดเก็บ สิบห้า บาท เป็นเก็บค่าโดยสารตามระยะทางจะมีการปรับอัตราค่าโดยสาร สาม เส้นทางนะคะ ตามหน้าจอช่วงสถานีหมอชิด สถานีคูคต สถานีอ่อนนุช สถานีเคหะ สถานีวงเวียนใหญ่ สถานีบางหว้าค่ะ โดยค่าอัตราโดยสารใหม่เริ่มต้นที่ สิบเจ็ด บาท และเพิ่มขึ้นตามระยะทางไม่เกิน สี่สิบห้า บาท แต่ว่าก็ยังมีส่วนลดพิเศษสำหรับเด็กและนักเรียนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารที่เดินทางระหว่างส่วนสัมปทานและส่วนต่อขยาย ค่าโดยสารรวมสูงสุดจะไม่เกิน หกสิบห้า บาทค่ะ